ต้อนรับสู่โมดูลที่สองนะครับ เราทราบไปแล้วว่า Fact Checker มีความสำคัญ ข่าวปลอมมันมีหลายประเภท และผลกระทบของมัน มันอาจจะเกินกว่าที่เราคาดคิดไว้ บางครั้งเราสร้างหรือส่งข้อมูลใดๆก็ตามออกไป อาจจะทำให้ใครสักคนหนึ่งเดือดร้อนได้ แต่ในเวลาเดียวกันที่เราได้รับข้อมูลเข้ามา ถ้าเกิดว่าเราขาดความสงสัย เราอาจจะได้รับผลกระทบอย่างมาก และเราอาจจะตกเป็นเหยื่อแทนก็ได้ เรามาดูตัวอย่างรูปนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าหนีร้อนก่อนนะ คิดว่าคนนี้เขาถ่ายรูปที่ไหนครับ หลายคนที่มองก็จะรู้สึกว่า อ่า ถ่ายบนเครื่องบิน เพราะมันมีโค้งๆตรงนี้ มีข้อความที่บอกว่าหนีร้อนก่อนนะ มีภาพที่มองไปมีแสงแดด แล้วก็เห็นมุมมองเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วพอเราไปดูเนี่ย ต้องขอบคุณ ไอ จี นี้ที่เอาภาพมาเผยแพร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยว่า ภาพภาพหนึ่งที่เราคิดว่าเขาถ่ายบนเครื่องบินเนี่ยจริงๆมันอาจจะคนละเรื่องกันเลยก็ได้ นะครับ อันนี้มันเป็นตัวอย่างที่อยากจะให้ จำไว้เป็น คำเตือนนะครับว่าการที่เราเห็นภาพใดภาพหนึ่งที่มันครอปมา เราควรจะต้องตั้งคำถามถึงสิ่งที่อยู่นอกครอปเสมอ ภาพที่ถูกตีกรอบมา มีอะไรอยู่นอกกรอบนั้นนะครับเหมือนที่ เราดูวิดีโออยู่ตอนนี้ เราเห็นภาพเฉพาะในวิดีโอ นะครับอะไรอยู่นอกครอปตรงนี้บ้างอะไรอยู่นอกกรอบของวิดีโอบ้าง เรามักจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วล่ะเวลาที่เราจะต้องถ่ายภาพส่งไปให้เพื่อนดูนะครับเราก็ต้องจัดมุมต่างๆให้ดีที่สุดแม้แต่ถ่ายเซลฟี่ก็ตามเราก็พยายามมีการจัดแต่งจัดมุมต่างๆเป็นอย่างดี ในฐานะผู้ส่งเราอาจจะทำแบบนั้นได้แต่ในฐานะผู้รับเราไม่สามารถจะเชื่อได้โดยทันทีสิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือสิ่งนั้นมันอาจจะเกิดจากความตั้งใจหรือจงใจของผู้ที่สร้างภาพนั้นขึ้นมาหรือผู้ที่ใช้ภาพนั้นหรือผู้ที่ตัดภาพนั้นหรือครอปภาพนั้นเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่างหรือทำให้คนที่รับภาพรู้สึกหรือเข้าใจหรือเชื่ออะไรบางอย่างนะครับ ผมมีภาพภาพหนึ่ง ภาพนี้อาจจะต้องไปเบลอในภายหลัง ไม่แน่ใจ ภาพนี้เป็นภาพอะไรครับ ภาพพระสงฆ์ กลุ่มขมับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำเว็บไซต์เราอยากจะพาดหัวภาพนี้ว่าอะไรครับ บางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่ต้องพาดแรงๆเลย พระสงฆ์เครียดนะครับ นี่คือภาพภาพหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ช็อตนี้มันอาจจะเกิดขึ้นเพียงแค่วินาทีเดียวนะครับ ในเหตุการณ์นั้นก็ได้จริงๆท่านอาจจะไม่ได้เครียดก็ได้ แต่พอเราเห็นภาพแบบนี้ สิ่งที่เราเห็นเราเชื่อแล้วว่าเนี่ย ต้องพระ ท่านเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างมีความเครียดอะไรบางอย่างแน่นอนเพราะภาพนี้คือภาพแค่ภาพช็อตเดียวที่ถูก stop ไว้ตรงนั้นนะครับ และยิ่งกว่านั้นภาพนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นภาพใหญ่ก็ได้ถามถึงภาพใหญ่เสมอ ลองเปลี่ยนไปดูอีกมุมภาพหนึ่งนะครับ ภาพเดียวกันแต่อยู่อีกที่หนึ่ง จริงๆแล้วไม่ใช่ พระเครียดแล้วมีพระอยู่เยอะเลยนะครับ ถ้าผมพาดหัวนี้ก็จะต้องเป็น <laughs> พระกำลังเวิร์กช็อปกันนะครับพระท่านก็มีการพัฒนาตัวเอง มีการอบรมให้ความรู้มีการทำเวิร์กช็อปกันมีการระดมสมองกัน มีกิจกรรมแบบนี้เหมือนที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ทำอยู่ในกิจกรรมในห้องเรียนตามปกตินะครับ จากภาพที่บอกว่าเป็นความหดหู่ดูเครียดกลายเป็นภาพแห่งการเรียนรู้ นะครับจริงๆแล้วภาพเต็มของเรื่องนี้เนี่ย เป็นภาพนี้เลยนะครับคือเป็นภาพขนาดใหญ่ ที่มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในนั้น เราจะ ได้ข้อคิดอะไรจากภาพนี้ภาพของพระสงฆ์จำนวนมากที่รวมตัวกันแล้วก็กำลังทำเวิร์กช็อปกันเนี่ยให้ข้อคิดกับเราหลายด้านนะครับ ภาพที่ถูก crop มา อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่มีความหมายคนละเรื่องเลยก็ได้นะครับและในเวลาเดียวกันเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ของภาพนี้ในวันใดวันหนึ่งก็ได้ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือ รอบตัวเราอ่ะ อาจจะมีกล้องอยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับ และภาพเหล่านั้นก็จะถูกไปใช้แบบไหนก็ได้และในเวลาเดียวกันเมื่อเราเอาภาพแบบนั้นไปใช้ต่อเราอาจจะนำไปใช้อย่างผิดๆที่ทำให้การสื่อความหมายภาพตอนต้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องก็ได้นะครับเราไม่อยากจะเป็นคนที่ใช้ภาพเหล่านั้นอย่างไม่ถูกต้อง ตัวอย่างที่ผมเกริ่นนำไปมันเป็นสิ่งที่สะท้อนสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเชื่อว่าสื่อมวลชนให้ข้อมูลที่ถูกต้องสื่อมวลชนมีจรรยาบรรณมีความโปร่งใสมีความรับผิดชอบมีความเชื่อถือไว้ใจได้ อันนี้คือสิ่งที่สื่อมวลชน ถูกกฎหมายควบคุมแล้วก็ถูกบรรทัดฐานของสังคมและถูกจรรยาบรรณของสื่อมวลชน ตีกรอบไว้กำหนดไว้ แต่ปัจจุบันสถานการณ์โลกดิจิทัลมันทำให้สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้สำคัญอีกต่อไปนะครับ ทุกวันนี้มันกลับด้านกันมวลชนกลายเป็นสื่อ ใครๆก็สามารถจะเป็นสื่อได้ใครๆก็สามารถจะส่งข้อมูลส่งข้อความถ่ายวิดีโอส่งเสียงส่งคลิปอะไรต่างๆออกไปได้นะครับเราเห็นปรากฏการณ์โซเชียลมีเดียต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยที่ใครๆก็สามารถจะพูดกับคนจำนวนมากๆได้ เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ แน่นอนว่าถ้าเราในฐานะคนที่เสพข้อมูลเราต้องตระหนักว่าใครๆก็ส่งอะไรออกมาก็ได้เนี่ยแล้วเรายังจะยังเชื่อกับสิ่งเหล่านั้นมากน้อยขนาดไหนเราจะเชื่อทันทีได้หรือไม่นะครับแต่ว่ามีคนจำนวนมากเลยที่คิดว่าสิ่งที่อยู่บนจอสิ่งที่ออกมาจากลำโพงหรือสิ่งที่พิมพ์ออกมาบนกระดาษ มันมีความน่าเชื่อถือสูงมากเหมือนสมัยทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ นะครับ บางคนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุบอกว่าเชื่อเพราะว่ามันมันอยู่ในไลน์ เชื่อเพราะว่ามันอยู่บนเว็บไซต์มีเว็บไซต์ที่สวยงามและน่าเชื่อถือนะครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ของความง่าย ในการสร้างข้อมูลออกมา เราสร้างข้อมูลอะไรกันบ้างครับ แฮชแท็ก อันนี้คือการสร้างข้อมูลใครๆจะแท็กอะไรก็ได้และใครๆจะเข้าไปร่วมอยู่ในแท็กไหนก็ได้ และถ้าใครไม่พอใจอะไรขึ้นมาเราก็ไปสร้างปรากฏการณ์ใหญ่ๆ ไปต่อว่าเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ใครๆก็สร้างขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มีศัพท์ทางนิเทศศาสตร์เราเรียกว่า ยู จี ซี User Generated Content นะครับและอยู่ในโลกที่ใครๆจะเขียนทำ ผลิต เผยแพร่ทำอะไรก็ได้มากมายเลยนะครับและสิ่งเหล่านี้มันก็สร้างความสับสนวุ่นวายให้เกิดขึ้น นั่นเป็นเหตุผลของหัวข้อวันนี้นะครับหัวข้อในโมดูลนี้ก็คือ ถ้าเราสงสัยเราจะรอดพ้นจาก ความผิดปกติมากมายหรือโอกาสมากมายที่ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่ผิด เราจำเป็นจะต้องมีความสงสัย ไว้อย่างมากนะครับ มีภาพการ์ตูนภาพหนึ่งที่แชร์โดยองค์การอนามัยโลกนะครับ ภาพนี้เนี่ยบอกว่า หมาป่ากับแกะ เราจะเห็นบอกว่าหมาป่ากับแกะเนี่ย เหมือนในนิทานเนาะถ้าหมาป่าโผล่มาแกะจะต้องหนีไป หมาป่าจะกินแล้วก็เป็นเป็นเหมือนเป็นสัญชาตญาณของมัน แต่แกะเหล่านี้ไปรับข้อมูลข่าวสารมา ทำให้หมาป่าสงสัยนะครับหมาป่าก็สงสัยบอกว่า เนี่ยฉันเป็นหมาป่านะ ทำไมไม่หนีล่ะ ฉันจะกินแกได้นะอะไรอย่างนี้นะครับ แกะตัวบนนี้บอกว่า ไม่หนีหรอกนะครับเพราะว่ามีแต่แกะที่แก่และป่วยเท่านั้นที่หมาป่าจะโจมตีจะจู่โจมนะครับ แกะตัวนี้บอกว่า ถ้าแกะตัวไหนมีสุขภาพที่ดีฟิตซ้อมมาอย่างดี จะรอดแม้ว่าหมาป่าจะกัดนะครับ แกะตัวนี้บอกว่า เราไม่หนีหรอกเพราะว่าเราพึ่งพาภูมิคุ้มกันกลุ่มอยู่รวมกันเยอะๆเราจะมีภูมิคุ้มกันกลุ่มเราไม่เป็นไรเราไม่กลัวหมาป่านะครับแล้วก็ อันนี้หนักเลยนะครับบอกว่าไม่มีหมาป่าอยู่จริงในโลกนี้หรอกนะครับ อันเนี้ยมันเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากการที่ เรารับข้อมูลต่างๆโดยไม่สงสัยอันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วในโลกนี้ ในภาวะโควิดทุกวันนี้แหละนะครับข้อมูลนี้การ์ตูนนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดย กลุ่มงานที่ชื่อว่า Infodemic Management นะครับ Infodemic เป็นคำใหม่ของโลกนี้เลย ที่สะท้อนสภาวะปัญหาของข้อมูลจำนวนมากที่มีการแชร์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์กัน เรื่องจริง แชร์กันในเรื่องเท็จแต่มันเยอะมากจนไม่รู้ว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จและทำให้ประชาชนซึ่งเปรียบเทียบเหมือนแกะเหล่านี้เนี่ย เกิดความเข้าใจที่ผิด ในการป้องกันตัวในการดูแลตัวเองแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจผิดได้เพราะว่าประชาชนกลุ่มนี้เพราะว่าแกะเหล่านี้เนี่ยรับข้อมูลต่างๆเข้ามาโดยไม่สงสัยว่า เออสัญชาตญาณที่เราเคยมีข้อเท็จจริงที่เราเคยร่ำเรียนกันมาหรือสิ่งที่หน่วยงานที่น่าเชื่อถือเขามีการสั่งสอนหรือว่าสั่งสมกันมามันไม่จริงไปได้ยังไงนะครับ คำถามสำคัญเมื่อเรา ได้รับข้อมูลอะไรมาเนาะ หรือแม้แต่เราจะกดแชร์อะไรออกไปเนี่ยคำถามสำคัญที่อยากจะให้คิดไว้เลยคือแชร์ทำไม ใครจะได้ผลกระทบอะไรจากสิ่งที่เราแชร์ออกไปนะครับ หรือคนที่ได้รับแชร์มาแล้วเขาแชร์ต่อมาให้เราเขาแชร์มาทำไม คำถามนี้จะช่วยทั้งป้องกันปัญหาสังคมนะครับป้องกันปัญหาความสัมพันธ์และในเวลาเดียวกันก็ป้องกันตัวเราไม่ให้ตกเป็นเหยื่อทั้งในฐานะ ผู้ได้รับผลกระทบจากข้อมูลนั้นและในฐานะการตกเป็นเครื่องมือของคนที่ต้องการให้เราแชร์ต่อนะครับเราสามารถจะเป็นทั้งเหยื่อและเป็นทั้งเครื่องมือได้ในคนเดียวกันเมื่อเราเชื่อในข้อมูลเท็จที่แชร์มาเรากลายเป็นเหยื่อ และเมื่อเราส่งต่อเรากลายเป็นเครื่องมือของข้อมูลเท็จนั้นด้วยนะครับจากคำถามที่บอกว่าแชร์ทำไมนะครับมาสู่คำถาม อีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้ความสงสัย การสงสัยนี่แหละจะทำให้เรา เป็นผู้ตรวจสอบที่ดีการสงสัยนี่แหละจะทำให้เรารอดไม่ตกเป็นเหยื่อและไม่ตกเป็นเครื่องมือนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็ย้อนกลับไปท้ายบทที่แล้วนะครับไม่ใช่ทุกสิ่งที่สงสัยจะตรวจสอบได้เสมอไป ถ้าเกิดว่าเราไปใช้เวลากับสิ่งที่ตรวจสอบไม่ได้เราก็จะเสียเวลาไปจำนวนหนึ่ง แต่สิ่งที่ตรวจสอบไม่ได้ เราก็ต้องรู้ว่ามันตรวจสอบไม่ได้และเราก็ต้องให้ความสำคัญหรือความเชื่อถือมันอยู่ในระดับหนึ่งในระดับที่มันตรวจสอบไม่ได้ นะครับเหมือนกับมีขวดน้ำตั้งอยู่ขวดหนึ่งเปิดแล้วแล้วเราหิวน้ำมากเราก็ถามทุกคน ขวดนี้ของใครไม่มีใครตอบ สิ่งที่เราต้องเลือกก็คือเราจะกินน้ำขวดนี้ไหม นะครับ เราจะกินน้ำขวดนี้ไหมเพราะเราเราตรวจสอบไม่ได้ว่าตกลงของใครกันแน่งั้นไปขอดูกล้องวงจรปิดก่อนว่าของเราหรือเปล่าถ้ามันสำคัญกับเรามากถ้าน้ำมันเหลือขวดเดียวแล้วไปหาที่อื่นไม่ได้เราอาจจะต้องทำแบบนั้นนะครับ ตรวจสอบก่อนนะครับเราคงไม่ตัดสินใจทำในสิ่งที่เราก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ อย่าเชื่อง่ายสงสัยไว้ก่อนตรวจสอบก่อนส่งต่อ อันนี้คือกระบวนการ หลักง่ายๆสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จไม่เชื่ออะไรง่ายๆสงสัยไว้ก่อนเสมอแล้วก็ ก่อนจะส่งต่อต้องตรวจสอบนะครับคำถามก็คือเวลาเราเห็นข้อมูลอะไรเราจะตรวจสอบยังไงมีอะไรเป็นจุดสังเกตได้บ้าง จริงๆแล้วจุดสังเกตมี เยอะมาก และบางจุดสังเกตก็ใช้ไม่ได้เสมอไปนะครับผมพยายามจะหยิบสิ่งที่มันจะพอใช้ได้มาแล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มีตำหนิกระแทกใจไร้ที่มา สิ่งเหล่านี้เป็นจุดที่เราควรจะสงสัยแล้วล่ะ มีตำหนิหมายถึงว่ามันมีการสะกดผิด มันมี รูปภาพอะไรบางอย่างที่เอ้ยนี่มันรูปแต่งหรือเปล่าเหมือนอย่างคลิปที่บอกว่ามันดูไม่ไม่เป็นจริงเลยมันไม่น่าจะเป็นขนาดนั้นนะครับคลิปไขกุญแจรถที่เราไปดูตอนต้นเนี่ยบอกว่า มันมีรอยตัดต่อ มันมีกล้องหลายคัดเหลือเกินนะนักนิเทศศาสตร์เนี่ยจะรู้โห ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงเนี่ยมันคงจะไม่ได้หลายคัดได้ขนาดนี้นะครับแล้วคงไม่มีใครจะมาถ่ายคลิปตัวเองตอนจะฉีดแอลกอฮอล์อยู่ในรถ มากมายขนาดนั้นแล้วมีแบบว่าซูม close up ไปที่กุญแจรถด้วยอย่างเงี้ยนะครับนักนิเทศศาสตร์ดูปั๊บเราจะรู้ดีแต่ว่ามีคนอีกจำนวนมากที่ดูแล้วไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ ปรุงแต่งและสร้างขึ้นนะครับ มีตำหนิ กระแทกใจดูแล้วตกใจมากนะครับแล้วก็หาที่มาไม่ได้ แต่ที่ผมบอกว่าแม้จะไม่มีตำหนิ แม้จะดูแล้วเฉยๆน่าเชื่อถือมากนะครับแล้วก็มีที่มามีคนพูด หรือมีใครสักคนหนึ่งที่น่าเชื่อถือพูดก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงเสมอไปเช่นเดียวกันนะครับดังนั้น อันนี้เป็นจุดสังเกตได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการตรวจสอบและการตามหาคำตอบเพราะว่าทุกวันนี้นับวันข่าวปลอมมันยิ่งเนียนขึ้นเรื่อยๆนับวันข่าวปลอมจะออกมาอย่างที่เราไม่คาดคิดในรูปแบบที่เราตรวจจับไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ